สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ คนที่เป็นเทวดาลงมาเกิดท่านผู้ฟังครับ คนที่เป็นเทวดาลงมาเกิด อันที่จริงแล้ว คนเราทุกคน มีโอกาสเกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้าง ก็สุดแล้วแต่กิเลส และก็ความหลงในใจคน มีมากแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่เกิดในวันเดือนปีดังต่อไปนี้ คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรง คนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้มาเกิดในชาตินี้เพื่อจุดประสงค์สามประการ อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์ และก็อยู่สุขสบายด้วยว่าสวรรค์นั้น มีแต่สิ่ง รื่นเริงบันเทิงใจ จนตัวเองลืมไปว่า ความทุกข์นั้นเป็นยังไงและก็ อยากจะมาเกิดบนโลกเพื่อจะลิ้มลองรสชาติความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขความสบาย อยากได้อะไรก็มีคนใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลย แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานขมักเขม้นเหน็ดเหนื่อย ทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นยังไง จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้างรู้สึกว่าน่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน สอง เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีกัก เก็บตุนไว้ เพื่อคอย เรียกว่าเพื่อต่อยอดอายุตัวเองเพื่อว่า หากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวบนหมด จริงๆแล้วจะต้องลงอบาย หรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่ สังคมเสื่อมทราม หรือยุคมิตรสัญญี ยากแก่การก่อบุญ ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้ จึงอธิษฐานขอมาเกิดในโลกนี้ สาม ได้รับโองค์การจากเทพเบื้องบน ให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจจะได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตามมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบนเช่น อาจจะมีญาณหยั่งรู้กรรมของคนเพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบน ให้มาเป่าประกาศโองค์การสวรรค์ หรือสิ่งที่จะเกิดกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้น ในด้านศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคนเช่นเป็นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้งสามกรณีนี้ จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย ได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญ พวกเขาจะต้องสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้ว ต่างกรรมต่างวาระกัน แต่เมื่อเขา เข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และก็ตระหนักว่า ตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาณเก่าตอนเป็นเทวดา นางฟ้ามาเตือนเสมอ แต่แรกๆอาจจะไม่แน่ใจ เพราะยัง ลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมตามความรุมเร้าเหมือนเร่งให้ตัวเอง มาเข้าสู่ทางธรรมให้ได้ และที่สำคัญอีกประการ คนเหล่านี้ จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะอะไร เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะรอดพ้นจากอย่างบุดหวิดทุกครั้ง และใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้ จะต้องมีอันเป็นไป เอาล่ะ ก็มาถึงคราวลุ้นกันว่า ใครจะโดนแจ็คพอต คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือดูจากเดือนและก็ปีเกิด กลุ่มที่สอง คือดูจากวันและก็ปีเกิด เอาจากกลุ่มที่หนึ่งก่อน คนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้ก็คือ คนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดเดือนมีนาปีฉลู สอง เกิดเดือนเมษายนปีขาน สาม เกิดเดือนพฤษภาปีเถาะ สี่ เกิดเดือนมิถุนายนปีมะโรง ห้า เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง หก เกิดเดือนสิงหาปีมะเมีย เจ็ด เกิดเดือนกันยายนปีมะเม แปด เกิดเดือนตุลาคมปีวอก เก้า เกิดเดือนพฤศจิกายนปีระกา สิบ เกิดเดือนธันวาปีจอ สิบเอ็ด เกิดเดือนมกราคมปีกุล กลุ่มที่สองคือ คนที่เกิดวันและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก สอง เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีระกา สาม เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ สี่ เกิดวันพุธปีมะโรงหรือปีกุล ห้า เกิดวันพฤหัสบดีปีมะเสง หก เกิดวันศุกร์ปีมะเมีย เจ็ด เกิดวันเสาร์ปีมะเมียหรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งท่านว่า จะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองต้องเจออะไรหนักๆหรือเจออะไรหลอนๆก่อนจะเชื่อในธรรม คนสองกลุ่มนี้จะสนใจธรรมะ และก็ฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวง และก็สนเรื่องคนมีฌานด้วย หมายเหตุท่านว่าวันเวลาเกิดนี้ นับตามจันทรคติหรือเวลาไทยเดิม หรือเวลาโหร คือนับวันใหม่คือเวลาหกนาฬิกาเช้า ไม่ใช่เที่ยงคืน ท่านผู้ฟังครับ คนสิบประเภท คนแบบไหนเทวดาชอบ เทวดาจะคอยช่วยเหลือคนสิบประเภทนี้ มีประเภทไหนบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ คนสิบประเภท คนไหน เทวดาชอบช่วยเหลือ คนสิบจำพวกที่เทวดาชอบช่วยเหลือ คนแบบไหนที่เทวดาเมตตารักใคร่ มีความเชื่ออยู่ว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม มีความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป มีความกตัญญูเมื่อตายไปแล้วจะเกิดเป็นเทวดา คนดีมนุษย์ที่ประกอบด้วยความดี มีศีล มีความกตัญญู ดังปรากฏในหนังสือพุทธมงคลอานิสงส์ หน้าที่หกสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโย ใจความตอนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้งสิบทิศ ครั้งนี้พระมาตาลีเทพบุตร จึงทูลถามว่าพระองค์ทรงนมัสการทิศทั้งสิบนั้น ด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชจึงตรัสบอกแก่พระมาตาลีว่า ดูก่อนมาตาลี เรานมัสการซึ่งคนสิบจำพวกคือ หนึ่ง คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ผู้มีศีลมีธรรม สอง คนที่รักษาความสุจริตทั้งสามก็คือกายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต สาม คนที่มีความเคารพแก่มารดา สี่ คนที่มีความเคารพแก่บิดา ห้า คนที่ถึงไตรสรณคมคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่เคารพบูชา หก คนที่มีการรักษาศีลห้า ศีลแปดอยู่เป็นนิจ เจ็ด คนที่ทำกุศลแล้วอุทิศแผ่ไปให้เทวดาและก็เปรต แปด คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม เก้า คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาคณาญาติ ด้วยความเมตตากรุณา สิบ หญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ประมาท คนสิบลักษณะนี้มีคุณค่ามาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตน และก็บังเกิดแก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้น เราจึงได้มีความเคารพนมัสการ แก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตาลีได้ฟังท้าวโกสีตัดดังนี้ ก็มีความเกษมสำราญหรรษา จึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้า ก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น ตั้งแต่นั้นมา เทพยดาทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พร แก่คนสิบประเภท มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ และปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับ คนแบบไหนที่เทวดาจะให้พร คนแบบไหน ที่ขอแล้วไม่สำเร็จ และคนแบบไหน ที่เทวดาไม่ให้พรเลย คนแบบไหนที่เทวดาไม่ให้พร ทำไม คนขอพรเป็นล้านๆแต่เกิดผลบ้าง ไม่เกิดผลบ้างเพราะอะไร การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผลอย่างหนึ่ง อาจจะมาจากบารมีของสิ่งสิ่งนั้น แต่อีกส่วนหนึ่งและเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวของคนขอพรเอง ท่านว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก เทพผู้บันดาลพร ล้วนมากบุญบารมี แล้วก็มีเมตตามาก แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรับพรได้ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกก็คือการปรับตัวเราให้เหมาะสมกับการขอพรนั้นๆ เช่น หากมีปัญหาในด้านงาน แต่ยังขาดความอดทนขาดความเมตตาต่อผู้อื่น ยังคิดเอาเปรียบคนอื่น ยังคิดจะโกงทุกวินาที ยังคิดจะเบียดเบียนคนอื่น ขอพรไป ก็ไม่ได้ สมดังปรารถนา ต้องตั้งมั่นทำงานอย่างตั้งใจ ซึ่ง ซื่อสัตย์พัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ช่วยเหลือทุกคนเมื่อมีโอกาส เช่นนี้จึงจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสิ่งใดก็สมหวัง หากมีปัญหาเรื่องเงินแต่ยังเกียจคร้าน แต่ยังเอาเปรียบคนอื่น ยังคิดจะพากประโยชน์ของคนอื่น ยังไม่มีหัวใจที่จะช่วยเหลือใคร คนแบบนี้ไม่มีทางได้รับพรเช่นเดียวกัน ต้องแก้ด้วยการประหยัดมัธยัสถ์ วางแผนในการใช้เงินอย่างถูกต้อง โดยไม่เบียดเบียน เอาเปรียบผู้อื่น ทำบุญทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เช่นนี้ ก็จะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นกันกับขอพรสิ่งใด ก็จะสมหวังเช่นเดียวกัน การสร้างบุญด้วยทาน ศีล ภาวนา เป็นหนทางในการเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องมีบุญเป็นของตนเองก่อน จึงจะไปเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หากใช้สติปัญญาพิจารณาได้เช่นนี้ พรใดที่เหมาะสมถูกต้อง ถูกศีลถูกธรรม ย่อมเกิดผลอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ คนแบบไหนที่เทวดาให้พร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ